ชุดท้ายบ่อเลยครับผมนะครับชุดท้ายบ่อเลยนะครับผมเป็นชุดท้ายบ่อครับผมนะครับนี่ เป็นใต้น้ำเงินใต้เขียวแล้วก็หมาใจนะครับผมนะครับ มันก็มีกัดมีขาดมีแหกอะไรกันบ้างครับธรรมดาครับผมนะครับ เป็นปลาท้ายบ่อเลยครับผมนะครับใครเจ้านะ อ่านะครับใครเจ้านะบอกได้ครับผมตัวละสามสิบพอนะครับสามตัวร้อยครับผม นะครับสามตัวร้อยครับเป็นชุดท้ายบ่อนะชุดท้ายบ่อนะครับนะครับเป็นหมาใจครับผมใต้เขียวใต้น้ำเงินนะครับผม ครับผมสวยๆนั้นเลยนะครับสีจับจับเข้มๆเลยครับผมนี่ เห็นไหม นี่ครับผม นะครับมีมีตำหนินะมีกัดมีขาดมีกัดมีอะไรกันนะ นะครับหางบ้างใช้น้ำบ้างบางตัวนะครับผมมีกัดกัดมีอะไรกันบ้างนะครับเป็นชุดท้ายคอกครับผมนะครับ เป็นชุดท้ายคอกนะครับผมนะครับสวยๆเลยนะครับเข้มๆเลยนี่ขนาดบางยังไม่ได้หมักไม่ได้โฟมนะ นะครับเอาไปเลี้ยงเล่นกันได้ครับผมนะครับสามตัวร้อยพอ เออนะครับสามตัวร้อยพอ ครับ นะครับจับจับเยอะเลย นี่ครับสีเข้มๆนะครับสีเข้มๆเยอะเลย นี่นะครับผมประมาณนี้ครับผมนะครับ ทักกันมาได้ครับผมนะครับทักกันมาได้เลย นะครับโอเคครับผมประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ